สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้หน่อยได้ไพ่ใหม่มาค่ะทุกคน ไพ่ใหม่ใกล้ฉันอีกแล้วนะคะ กับหัวข้อวันนี้เลยก็คือ ความสามารถพิเศษที่ใครๆต่างก็ยอมรับแล้วก็สัมผัสได้ในตัวคุณนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะ คนเราก็มีความสามารถพิเศษ มีความเก่งนะคะ ที่แตกต่างหลากหลายกันไปนะคะ บางอย่างเราก็รู้ตัว บางอย่างเราก็ไม่รู้ตัว เพราะว่าที่บอกว่าไม่รู้ตัว เพราะบางทีอ่ะ เราอาจจะคิดว่าเราทำแบบนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันคือรูทีน มันคือสิ่งที่เราทำประจำ มันคือความเคยชิน แต่ในสายตาคนอื่นๆ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง แล้วก็มีความสามารถในด้านนั้นๆ เราก็มาดูกันดีกว่านะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาเทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ มาดูกันซิว่าอะไรคือความสามารถพิเศษที่ใครๆต่างก็ยอมรับในตัวคุณ ความเก่งความสามารถพิเศษนั่นแหละค่ะ ที่บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัว นะคะ อาจจะทำไปด้วยความเคยชิน อาจจะทำไปด้วยความที่ไม่คิดอะไร แต่ในสายตาคนอื่นๆ เขาอาจจะมีความชื่นชม เขาอาจจะสัมผัสได้นะคะ ว่าสิ่งที่คุณเป็นน่ะ มันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถที่จะทำเหมือนคุณได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค มาดูกันสิ นะคะ Four of Cups หน่อยมีความรู้สึกว่า จริงๆแล้ว Four of Cups เนี่ยมันคือความเบื่อหน่ายนะคะ แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าความสามารถพิเศษของคุณน่ะ จริงๆแล้วในสายตาคนรอบข้างคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว คุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียว คุณเป็นคนที่รักความสงบ รักธรรมชาตินะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาสัมผัสได้เลยคือ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ ชอบทำอะไรคนเดียว ชอบปลีกวิเวก รักธรรมชาติ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ทำไมหน่อยถึงบอกว่าอย่างนี้ เพราะว่าหน่อยเห็นผีเสื้อที่บินอยู่ล้อมรอบตัวคุณนะคะ ผีเสื้อมันคือการปฏิวัติ มันคือการที่ เหมือนกับเป็นคนที่ไม่มีอะไรนะ แต่ว่า พอสร้างผลงานหรือ พอแสดงอะไรออกมาน่ะ มันทำให้คนอื่นๆเขาแปลกใจได้อยู่เสมอ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือคุณเป็นคนที่สามารถที่จะเคลียร์พลังงาน ภายใน เคลียร์ความรู้สึก เคลียร์ energy ได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ ด้วยการที่กลับมาอยู่กับความสงบ กลับมาอยู่กับตัวเอง คืออย่างนี้ค่ะ หน่อยต้องบอกอย่างนี้ คือบางคนเนี่ย บางคนเขาจะมองว่าการที่เราไปไหนมาไหนคนเดียว การที่เราทำอะไรคนเดียว การที่เราไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเนี่ย บางคนน่ะเขาจะมองว่าเราอาจจะไม่มีพรรคมีพวก หรือเขาอาจจะมองว่า เอ๊ะ หรือเราไม่มีความสุขกับการที่ออกมาข้างนอก หรือมันมีอะไรบางอย่าง นะคะ แต่จริงๆแล้วเนื้อแท้ที่คุณไม่ค่อยชอบออกสังคมรอบนอกอ่ะ บางคนน่ะมีความรู้สึกว่าโดนดูดพลังจากการออกไปข้างนอก นะคะ แต่ว่าพออยู่คนเดียวอ่ะ คุณสามารถที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ หรือว่ามันมีอะไรที่แปลกใหม่เข้ามาอยู่เสมอ เพราะว่าหน่อยเห็นเป็นแบบต้นไม้ที่แบบดอกไม้ที่มันอุดมสมบูรณ์มันเต็มไปหมดเลยอะค่ะ มันเหมือนกับมันได้รับการดูแลเอาใจใส่อะ มันเป็นในลักษณะที่ คุณ ชอบที่จะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างนะคะ ก็เลยทำให้คนอื่นๆเขาสัมผัสได้ความสามารถพิเศษเลยของคุณเลยก็คือ ภายนอกดูเหมือนจะเป็นคนโลกส่วนตัว แต่เอาจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่แคร์คนอื่นๆ แล้วคุณเป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรออกมาให้คนอื่นๆเขาแปลกใจได้เสมอ นะคะ เพราะว่ามันอาจจะ ไม่ค่อยตรงปก กับภาพลักษณ์ภายนอกที่คนอื่นๆเขาเห็น นะคะ ก็เลยทำให้เขาแปลกใจกับอะไรหลายๆอย่างในตัวคุณที่แสดงออกมาในตอนที่ต้องนะคะ แสดงความสามารถพิเศษหรือว่าได้แสดงศักยภาพอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคนที่อมภูมิอะค่ะ เหมือนคนที่เก็บความสามารถเอาไว้ คือไม่จำเป็นต้อง หน่อยคิดว่าคุณคิดว่าไม่จำเป็นต้องแสดงความสามารถพิเศษอะไรออกไป เพราะบางทีอย่างที่หน่อยบอก บางทีคุณก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นสิ่งที่คุณทำประจำ มันเป็นรูทีน มันเป็นชีวิตประจำวันของคุณน่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่ ทำไมจะต้องไปบอกคนอื่นๆว่าเราทำอะไรตรงนี้ อันเนี้ยคือสิ่งที่มันเป็นความคิดของคุณนะ แต่ในคนรอบข้างน่ะเขากลับรู้สึกว่าสิ่งที่คุณแสดงออกมา หรือว่าความสามารถที่คุณแสดงออกมานะมันเป็นอะไรที่พิเศษไงคะ แล้วสี่ถ้วยหน่อยมีความรู้สึกว่าคนรอบข้างเขาสัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนที่อาจจะเก่งในเรื่องของการ เขาเรียกว่าเป็นคนมือเย็นเนาะ ปลูกต้นไม้หรือว่าทำอะไรก็ คือหน่อยจะบอกว่าบางคนปลูกต้นไม้อะไรก็ไม่ขึ้นนะคะ แต่บางคนน่ะมันมีเหมือนกับพรสวรรค์พิเศษที่แบบปลูกต้นอะไรก็ผลิดอกออกผลน่ะ ถ้าเป็นในลักษณะของเนื้องานก็จะเป็นพวกที่แบบทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้คนรอบข้างเขาจะมองว่าคุณชอบทำอะไรคนเดียว คุณชอบปลีกวิเวก คุณเหมือนคนที่ไม่อยากที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรใดๆกับใคร แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะ ผลงานที่แสดงออกมากลับทำให้คนอื่นเขาประหลาดใจได้ในที เพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงปกค่ะ ปกของคุณคือคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเงียบๆนะคะ ที่ไม่ค่อยที่จะไปสุงสิงอะไรกับใคร แต่พอได้แสดงความสามารถก็คือแสดงความสามารถออกมาได้ ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าคนที่เขาเห็นความสามารถของคุณแบบ สิ่งที่เขาชื่นชมคุณ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเพราะเขาไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือคาดไม่ถึงในสิ่งที่คุณเป็นด้วยอะนะคะ 5เหรียญ ความสามารถพิเศษของคุณที่ใครๆเขาสัมผัสได้อะ หน่อยว่าคุณเป็นคนที่ ไม่กลัวในเรื่องของ การออกไปเผชิญกับโลกข้างนอก เหมือนผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ตรงริมหน้าผา จะบอกว่าเป็นหน้าผาก็ได้เนาะ หรือว่าริมหน้าต่างก็ได้อะ ออกมาจากหน้าต่างบ้านออกมาอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนในลักษณะที่อึดถึกทน นะคะ ความสามารถพิเศษของคุณที่คนอื่นๆเขาสัมผัสได้เลยก็คือ คุณเป็นคนที่มีความอดทนในสิ่งที่ทำ คุณเป็นคนที่ถ้าสมมุติว่าคิดอยากที่จะทำอะไรแล้วอะค่ะ คุณไม่ค่อยกลัว นะคะ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง คุณรู้แต่ว่าถ้าสิ่งไหนที่ถ้าคุณอยากที่จะทำอะ คุณจะลองดูก่อน ถึงแม้มันจะเสี่ยง ถึงแม้ว่าคุณรู้ว่าผลตอบแทนที่ได้มันอาจจะไม่ได้มากมายอะไร แต่คุณก็อยากที่จะทำ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่มันโดนกดเอาไว้ภายในนะคะ ที่คุณไม่ได้แสดงออกมาสักทีอะ แต่วันหนึ่งพอคุณได้ทำอะไรเหมือนกับการได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดอะค่ะ นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คนรอบข้างเขารู้สึกว่าบางทีคุณก็ไม่กลัวในการที่จะทำอะไรที่มันอาจจะมีความเสี่ยงหรือว่ามันมีความแบบ เป็นไปได้ 50-50 อย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนกล้าได้กล้าเสียพูดอย่างนี้ เป็นคนที่ไม่กลัวความลำบากค่ะ ไม่กลัวความเจ็บ ไม่กลัวความลำบาก ไม่กลัวความผิดหวัง เพราะว่าออกมาอยู่ข้างนอกเนาะ นอกหน้าต่างนะคะ มันก็มีความเป็นไปได้ที่คุณอาจจะพลัดตกลงไป แต่คุณรู้สึกว่ามันชิลอะ ในสายตาของคนอื่นๆ อาจจะเป็นอะไรที่มีความเสี่ยง แต่ในสายตาคุณคือมันเป็นอะไรที่แบบ การได้ท้าทายความสามารถของตัวเอง บางทีมันก็อาจจะเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ ที่บางทีอะเรากลัว เราไม่ใช่ว่าเรากลัว ที่บางทีอะเราเคยคิดว่าเราจะทำไม่ได้ แต่เราอยากลองอะ มันเป็นความรู้สึกแบบอยากท้าทายอำนาจตัวเองอะ อยากท้าทายระบบ <laughs> อยากท้าทายความสามารถพิเศษของตัวเองอะ ดูซิว่าฉันจะทำได้ไหม คนอื่นเขาบอกว่ายาก คนอื่นเขาบอกว่าทำไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันก็อยากจะลอง ลองดูมันก็จะได้รู้ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็คือได้ประสบการณ์ แต่ถ้าได้ก็ดีไปไง ก็ดีกว่าที่ไม่ลอง ถ้าไม่ลองคือความเป็นไปได้มันเป็นศูนย์อะไรประมาณนี้ค่ะ ความสามารถพิเศษของคุณนะคะ มาดูกัน เอาง่ายๆก็คือเป็นคนใจใจอะค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเองนะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรตัดสินใจอะไรก็เลยแบบไม่ค่อยคิด ไม่ค่อยที่จะต้องมานั่งคิดว่าจะต้องแคร์ความรู้สึกใคร หรือว่าต้องคอยถามว่าต้องไปถามว่าคนนั้นควรจะเห็นด้วยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ได้ต้องมานั่งรอความคิดเห็นของคนอื่นๆนะคะ เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาของคุณ คุณก็ทำอะไรมาด้วยตัวเองคนเดียวอยู่แล้วนะคะ ความสามารถพิเศษของคุณที่ใครๆต่างก็ยอมรับ โอ้โห นี่แหละที่เขาเรียกว่านักรบผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ 10 ดาบกันเลยทีเดียวนะคะ แต่มันเป็น 10 ดาบที่หน่อยจะบอกเสมอว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่งดงามค่ะ บอกเลย <laughs> มันเป็นความเจ็บปวดที่งดงาม มันเหมือนกับมันสิ้นสุดแล้วอ่ะ มันเหมือนกับมันโดนแบบ โดนความทุกข์ คือความสามารถพิเศษของคุณที่คนอื่นๆเขาสัมผัสได้เลยก็คือหน่อยว่ามันเป็นในลักษณะที่ คุณมีความแข็งแกร่ง เกินเบอร์ คุณอาจจะเป็นตัวตึงก็ได้นะ เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาคุณอาจจะเจออะไรมาเยอะอย่างที่ว่านะคะ นักรบหลายสนามค่ะ นักรบต้องมีบาดแผล เจอมาเยอะค่ะ 10 ดาบมันเป็นอะไรที่มันไม่ธรรมดา นะคะ คนอื่นๆบางทีเขาอาจจะ บางคนเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคุณเคยพบเจอเรื่องราวอะไรมา เพราะบางทีสมมุติว่าเราไปทำงานที่ใหม่อย่างเงี้ย นะคะ สิ่งแวดล้อมใหม่ คนรอบข้างเขาก็จะเห็นว่าเราเป็นเหมือนกับเด็กใหม่ เป็นมือใหม่นะคะ เป็นคนใหม่ในองค์กรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอคุณได้ทำอะไรที่มันมีความท้าทายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะไม่กลัวเลยนะ ถ้าให้ลองทำในสิ่งที่มันอาจจะเป็นความหนักหรือว่าความยากอะค่ะ นะคะ คุณจะใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาน่ะ แสดงศักยภาพออกมา มันเป็นในลักษณะเหมือนคนมีประสบการณ์ คนมีชั้นเชิงนะคะ คนที่มีวิธีจัดการ ความเสี่ยงต่างๆ เพราะฉะนั้นผลงานออกมานะของคุณนะส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ หรือว่าสิ่งที่คุณแสดงออกมาส่วนใหญ่อะ มันจะเป็นสิ่งที่คนอื่นๆเขาจะคาดไม่ถึงว่าคุณจะทำมาได้ขนาดนี้ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าลับหลังเบื้องหลังของคุณน่ะนะคะ เจออะไรมาเยอะ คือประมาณว่าเจ็บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ โอ้โห พลังงานมีแต่อะไรที่แบบ มีแต่คนที่โดนเป็นฝ่ายที่แบบ โดนกระทำขั้นสุดอะ 4ถ้วยเอ่ย 5เหรียญเอ่ย 10ดาบเอ่ย เอาจริงๆนะคะ ถ้าไม่ได้พวกนี้ออกมาเนี่ย ถ้าไม่ได้ เขาเรียกว่า ถ้าพลังงานของคุณไม่เป็นแบบนี้นะ คุณจะไม่ได้ดึงศักยภาพ คุณจะไม่ได้ดึง ความเก่งในตัวคุณของความเก่งในตัวคุณออกมาได้เลย เหมือนที่เขาบอกว่าถ้าไม่พบเจอปัญหาก็ไม่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไร เหมือนกับแบบ ถ้าเผื่อว่าไม่ได้เจอช่วงจังหวะที่ฉุกละหุกก็จะไม่รู้เลยว่าตัวเองมีความสามารถในการนะคะตัดสินใจหรือการแก้ปัญหาอะไรเฉพาะหน้าได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้อะค่ะ ความเก่งความสามารถใดที่ใครๆต่างก็ยอมรับ โอ้โห10 10มันเป็นขั้นของความเติมเต็มตัวเองได้อะค่ะ10 ดาบก่อนแล้วค่อยมา10ถ้วยอะมันเป็นในลักษณะของกว่าจะอยู่กว่าจะสามารถเติมเต็มตัวเองได้กว่าจะเป็นที่ยอมรับกว่าจะเดินขึ้นมาทีละขั้นทีละตอนทีละก้าวขึ้นมาจนถึงขั้นสูงที่สุดได้เนี่ยค่ะ ความพลาดพลั้งก็มีความผิดพลาดก็มีหน่อยมีความรู้สึกว่าคนอื่นนะคะเขายอมรับในความสามารถของคุณในอะไรหลายๆอย่างที่ คุณเคยผ่านเรื่องราวคุณมีสตอรี่ที่ โชคโชน นะคะเพราะว่า10ดาบมา10ถ้วยเนี่ยนะคะต้องบอกเอาไว้เลยว่ามันเหมือนกับลูกธนูอะค่ะที่โดนง้างขั้นสุดแล้วโดนปล่อยออกไปอะมันไปได้ไกลมากๆเพราะว่ามันมีแรงเหวี่ยงมันมีแรง เขาเรียกว่าแรงเขาเรียกว่าอะไรอะภาษาฟิสิกส์เคมีเขาเรียกว่าแรงเหวี่ยงเหรอแรงดันใช่ไหมคะที่เรายิ่งดึงมาสุดหลังมากเท่าไหร่แล้วเราปล่อยออกไปอะแรงดันที่จะให้ลูกธนูไปที่เป้าหมายอะมันยิ่งไปได้เร็วแล้วก็ไปได้ไวนะคะเช่นกันค่ะการที่เราเนี่ยพบเจออะไรที่มันเป็นแบบความ toxic ต่างๆนะคะหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ทำลายจิตใจเราอะมันก็เหมือนกับทำให้เราได้ฝึกฝนอีกขั้นหนึ่งไปทีละก้าวทีละก้าวและทุกย่างก้าวอ่ะคุณได้รับการสนใจนะคุณได้รับการเฝ้ามองคุณได้รับความสนใจจากคนอื่นๆมากมายแต่หน่อยว่าคนที่เขามองคุณอยู่อ่ะส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาอยากเห็นความสำเร็จของคุณนะเขายินดีกับความสำเร็จของคุณค่ะเพราะกว่าคุณจะก้าวขึ้นไปถึงระดับขั้นที่สูงได้เนี่ย มันก็จะมีทั้งคนที่พยายามขัดขวางและคนพยายามที่จะเกื้อหนุนแต่คนที่จะสามารถเห็นคุณขึ้นไปอยู่จุดที่สูงที่สุดได้อะมันจะเป็นคนที่คุณคัดสรรมาแล้วนะคะคุณจะขจัดคนที่ เป็นพลังงานลบออกไป นะคะทีละขั้นทีละตอนทีละขั้นทีละตอนพอถึงตอนจบหรือว่าพอถึงจุดที่สูงที่สุดอ่ะคุณจะยังคงเหลือเอาไว้เฉพาะคนที่ยินดีแล้วก็เป็นพลังงานบวกกับคุณนะคะความสามารถพิเศษของคุณนะคะที่คนอื่นๆเขายอมรับเลยคือคุณเป็นคนที่สามารถที่จะเติมเต็มตัวเองได้เป็นความสุขให้กับคนรอบข้างได้เป็นพลังบวกให้กับคนรอบข้างได้หน่อยว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่สามารถที่จะฮีลใจใครหลายๆคนก็ได้นะแต่กว่าจะมาเป็นคนที่ฮีลใจ กว่าจะมาเป็นคนที่สามารถที่จะให้กำลังใจหรือว่าพูดไปในทิศทางที่บวกให้กับคนอื่นๆได้ หรือว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจเหมือนกับน้ำที่ไหลลงมาจากเบื้องบน แล้วมันก็ชโลมลงมาทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นเพื่อที่จะให้คนที่เขามีความต้องการในสิ่งที่เราปล่อยลงมาเนี่ยค่ะ มาเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหายไปได้ กว่าคุณจะขึ้นมากลายเป็นคนที่สามารถที่จะนะคะ พูดอะไรแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้อะค่ะ มันมาจากประสบการณ์จริงๆของคุณทั้งนั้น มันมาจากการที่คุณได้ลอง ได้เรียน ได้รู้ ได้อยู่กับตัวเอง ได้พัฒนาตัวเอง ได้ต่อยอด แล้วก็ได้เจอกับปัญหานะคะ แล้วก็สถานการณ์จริง เพราะเขาบอกว่าคนที่จะเล่าเรื่องราวหรือว่าสามารถที่จะแชร์สิ่งดีๆได้อะ มันต้องมาจากประสบการณ์ที่แท้จริงถึงจะสามารถเล่าออกมาได้เป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็มีอรรถรส นะคะ แล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือ เพราะมันเกิดขึ้นจริงไงคะ ใช่ไหมคะ เราถึงเชื่อคนที่เขามีประสบการณ์ในการที่จะให้เขามาสอน เช่นกันค่ะ ความสามารถพิเศษของคุณที่คนอื่นๆเขายอมรับเลยก็คือ คุณเป็นคนที่มากด้วยความสามารถ มากด้วยประสบการณ์ นะคะ ที่สามารถที่จะเอามาต่อยอดมาบอกมากล่าวมาเล่ามาสร้างประสบการณ์ดีๆ หรือว่ามาบอกให้คนอื่นๆเขาได้เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลในการที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปอ่ะ มันคือสิ่งที่ดีๆอะค่ะ มันเหมือนกับมันเป็นน้ำที่ไหลลงมาแล้วมันชโลมเป็นเหมือนกับทำให้ดอกบัวที่อยู่รอบข้างเขาผลิบาน ดอกบัวคือความเชื่อคือความศรัทธา นั่นหมายความว่าการที่คุณขึ้นมาอยู่ที่จุดที่สูงนี้ได้อะ รอบข้างเต็มไปด้วยคนที่เขาเชื่อและเขาศรัทธาในตัวคุณนะคะ ที่เขายังคอยนะคะ ยังรอคอยความรู้ ยังรอคอยสิ่งดีๆที่คุณจะแสดงออกมา ให้คนอื่นๆเขาสัมผัสนะคะ ให้คนอื่นๆเขารับรู้ คือบางทีบางคนนะคะ เหมือนกับไปอยู่ที่ไหนแล้วสามารถที่จะสร้างรอยยิ้ม สร้างกำลังใจ สร้างพลังงานบวกให้กับคนอื่นๆได้อะ มันก็เลยเหมือนกับมันมีพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นกฎแรงดึงดูด ที่มีแต่คนอยากเข้าหาคุณนะคะ 10ถ้วยคือคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะคะ เป็นคนที่มีแต่ใครๆอยากที่จะเข้าหา เพราะว่าคนอื่นๆเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกเย็น เขารู้สึกสบายใจ เขารู้สึกเหมือนมาปรึกษาแล้วเขารู้สึกปลอดภัยอะค่ะ เหมือนกับได้คัมภีร์ เหมือนกับได้องค์ความรู้ เหมือนกับได้สิ่งดีๆ ที่เขาตามหามา อะไรประมาณเนี้ยนะคะ มาดูอีกอันนึงนะคะ ความสามารถพิเศษที่ใครๆต่างก็ต้องยอมรับ คุณเก่งค่ะ เก่งในเรื่องของการลงมือทำค่ะ และสิ่งที่คุณทำน่ะ เป็นสิ่งที่ผลออกมาน่ะ มันสร้างความมั่นคงให้กับตัวทั้งตัวคุณแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มองอนาคต คุณเป็นคนที่ทำเพื่อตัวเองและคนรอบข้าง คุณเป็นคนที่ถ้าจะว่าไปเป็นในลักษณะของอยู่แถวหน้า ตัวแทนหมู่บ้าน ตัวแทนสังคม ตัวแทนนะคะ ครอบครัว ถ้าจะบอกว่าเป็นเดอะแบกอีกเดี๋ยวทุกคนก็ว่านะคะ แต่ว่าด้วยพลังงานไงทุกคน ด้วยพลังงานทั้งเป็นศูนย์รวมของคนอื่นๆก็ดี ทั้งเป็นคนที่ได้รับนะคะ บททดสอบนะคะ หรือว่า พบเจอเรื่องราวสตอรี่ต่างๆมามากมายก็ดี หรือเป็นคนที่ต้องออกไปเพื่อที่จะไปเผชิญกับ โลก ข้างหน้านะคะ เหมือนกับไปตายเอาดาบหน้าอย่างเงี้ย เพื่อที่จะค้นหานะคะ หรือว่าเติมเต็มสิ่งที่ตัวเองขาดหาย แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าได้อยู่กับตัวเองมันจะได้เป็นการดีท็อกซ์สิ่งไม่ดีออกไป แล้วก็ได้ชาร์จพลังงานของตัวเอง คืออ่านพลังงานปุ๊บยังไงคุณก็เป็นศูนย์กลางค่ะ คุณเป็นศูนย์กลาง คุณเป็นแถวหน้า คุณเป็นผู้นำของใครหลายๆคน นะคะ ที่บางทีคุณก็อาจจะ ยอมรับ หรือบางทีคุณก็อาจจะ ไม่ยอมรับ คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะ คือบางทีอ่ะ บางคนก็อยากที่จะประสบความสำเร็จเฉพาะแค่ตัวเองอ่ะ ไม่ได้อยากที่จะให้ใครเข้ามา หรือว่าไม่ได้อยากที่จะเป็นที่ยอมรับของใครอ่ะ คุณแค่อยากทำในแต่ละวันให้มัน ผ่านไปในแต่ละวันน่ะ คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนี่ย ชีวิตของคุณน่ะ บางทีบางคนนะคะ แค่อยากทำทุกๆวันให้มีความสุขและทำให้ดีที่สุด ทำงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดแค่นั้นก็พอ แต่บางทีอ่ะ สิ่งที่คุณทำอ่ะ คนอื่นๆเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะ แต่ว่าคุณก็อาจจะไม่ได้อยากให้ใครมาเยินยอ ไม่ได้อยากที่จะเป็นที่ยอมรับหรือว่าเป็นที่พูดถึงกับใครหลายคนบางทีหน่อยรู้สึกว่าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในมุมของตัวคุณเองอะค่ะ แต่เนาะทำไงได้ คนที่มีแสงออร่า คนที่มีความเก่ง คนที่มี ความเปล่งประกายอะค่ะ เหมือนแสงเทียนนะคะ ยิ่งคุณไปอยู่ที่มืด คุณยิ่งเป็นจุดเด่น คุณยิ่งมีแสงสว่าง คุณยิ่งเป็นจุดสนใจ นะคะ แต่แสงเทียนพออยู่ในพื้นที่ที่แบบสว่างไสวต่างคนก็ต่างมีแสง คุณก็เป็นแสงลำเทียนที่ก็ยังมีความสว่างอยู่ แต่ว่าเป็นในลักษณะที่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่มีแต่คนเก่งเหมือนกันทั้งหมดนะ มันก็ไม่มีความโดดเด่นไง แต่คุณน่ะเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถ ซึ่งคุณอยู่ในจุดที่สิ่งแวดล้อมรอบข้าง หรือคนที่อยู่รอบข้างของคุณอาจจะไม่ได้สามารถที่จะทำแบบที่คุณเป็นได้ทุกคนไงคะ มันก็เลยทำให้คุณโดดเด่น แต่ก็อย่างที่บอกอะเนาะ พลังงานของคุณอยากจะแค่อยู่กับครอบครัว10ถ้วยบางทีมันคือแบบชอบอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่รักอยู่กับแค่กลุ่มก้อนเล็กๆน้อยๆแค่นั้น อะไรอย่างเงี้ย อยากเก็บแค่ประสบการณ์สตอรี่อุปสรรคต่างๆ อยากเก็บเอาไว้แค่เป็น memory ในความรู้สึกในก้นบึ้งของตัวเองแค่นั้น แต่บางทีอะ <laughs> ยังไงคุณก็ต้องมีสังคม คุณก็ต้องได้อยู่กับคนรอบข้าง ยังไงซะสิ่งที่คุณทำออกมาน่ะ ผลที่ออกมานะคะ มันก็จะยังไงคนอื่นเขาก็ต้องพูดถึงอยู่ดีอะ ไม่พูดไม่ได้เนาะ คนเก่งยังไงไปอยู่ที่ไหนคนเขาก็ต้องพูดถึง แต่บางทีมันก็มีทั้งคนที่ยอมรับชื่นชม แล้วก็คนที่พยายามที่จะกดคุณหรือพยายามที่จะแข่งขันอยากที่จะเป็นเหมือนคุณนะคะ แต่หน่อยว่าคุณก็ไม่ได้แคร์หรอก ไม่ว่าคนรอบข้างเขาจะเยินยอ หรือไม่ว่าคนรอบข้างเขาจะพยายามกดคุณค่าของคุณ แต่ยังไงตัวคุณก็ยังเป็นตัวคุณค่ะ ความสามารถพิเศษยังไงมันก็อยู่ติดตัวของเรา มันไม่สามารถที่จะให้ใครมาลอกเลียนแบบได้หรอกค่ะ นะคะ ขนาดไข่ที่ออกมาจากแม่ไก่ตัวเดียวกันยังแบบสมบูรณ์ไม่เท่ากันเลยเนาะ ถึงแม้ว่าจะมีไข่ขาวกับไข่แดงเหมือนกันทุกฟอง แต่ว่าแต่ละฟองก็จะมีขนาดที่แตกต่างกัน ความสมบูรณ์แตกต่างกันไป ใช่ไหมคะ ทีนี้มาขอดูคำแนะนำขอ3ใบค่ะ เห็นไหม ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณ คู่บุญแล้วก็ลอง หน่อยว่าอย่างที่หน่อยบอกเนาะว่าคุณเป็นคนที่รักความสงบ คุณเป็นคนที่เอาจริงๆอะ ถึงแม้จะมีความสามารถพิเศษอย่างไร หน่อยว่าคุณไม่ได้อยากที่จะ แสดงออกมานะคะ ให้คนอื่นเขา ต้องมาเยินยอหรืออะไรหรอกค่ะ คุณรู้สึกว่าบางอย่างอะมันก็เป็นหน้าที่ บางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องทำอยู่แล้ว คำแนะนำเลยก็คือคุณก็จงยินดีกับสิ่งที่คนอื่นๆเขาชื่นชมล่ะค่ะ เก็บคำชื่นชมเอาไว้เป็นเหมือนกับเป็นพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ ส่วนอันไหนที่เป็นคำติหรือว่าคำที่เป็นพลังงานลบอะค่ะ อันลองอันนี้มันก็เหมือนกับเหรียญมันก็มีสองด้านเนาะนะคะ แค่คุณไม่สนใจ หน่อยว่าคุณรู้ ว่าใครที่เขาติเพื่อให้เราก่อกับใครที่ติเพื่อที่จะกดคุณค่าความเป็นตัวคุณ คุณรู้ค่ะ นะคะ หน่อยเพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สัมผัสได้เรียนรู้อะไรมาเยอะ แล้วก็สัมผัสแล้วก็มองคนออกว่าใครที่ จริงใจ ใครที่ต้องการที่จะมีอะไรแอบแฝงนะคะ เพราะฉะนั้นเหรียญมันมีสองด้านค่ะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าเขาติมาแล้วคุณรู้แล้วคุณจะพัฒนาตัวเองต่อไปก็ รับสิ่งเหล่านั้นไว้นะคะ ก็น้อมรับพลังงานนะคะ น้อมรับคำชมไปนะคะ ให้มันเหมือนกับมันก็เนาะ เป็นกำลังใจให้กับเรา ซึ่งบางทีคุณอาจจะได้ใช้กำลังใจตรงนี้ในการที่จะพาตัวเองเดินหน้าต่อก็ได้ในวันหนึ่ง หากคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณ ท้อแท้กับเส้นทางที่คุณเดินอย่างเงี้ยนะคะ อย่างน้อยคุณก็ดึงเอาคำชม คำชื่นชมนะคะ ของคนอื่นๆ ดึงออกมาใช้ได้ในวันเวลาที่คุณรู้สึกหมดไฟหรือว่าหมดพลังอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็หน่อยมีความรู้สึกว่า สิ่งที่คุณเป็นนะคะ ยังไงคุณก็ มันก็เป็นความสามารถพิเศษอะเนาะ คุณก็แค่ยอมรับนะคะ ยอมรับแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไป แค่นั้นเลยไม่มีอะไรมาก เพราะว่าไพ่มันออกมาก็ ถ้าถามในเรื่องของคำแนะนำก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือมันก็มีทั้งคนรักแล้วก็คนที่ นะเป็นบวกและเป็นลบ เราก็แค่เก็บแต่ในสิ่งที่ดีๆ อันไหนที่ไม่ดีเราก็แค่ ทำลายมันไปนะคะ ตัดทิ้งมันออกไป อย่าดึงเข้ามาให้มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่คอยบั่นทอนจิตใจนะคะ ไม่โอเค คุณต้องเป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมนะคะ ความรู้สึกควบคุมสิ่งที่มันเป็นพลังงานลบหรือว่าพลังงานมืดบอด อันนี้ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณหรือเป็นในลักษณะที่สามารถควบคุมนะคะ สิ่งต่างๆที่จะมีอิทธิพลต่อตัวเอง คุณสามารถควบคุมได้ด้วยตัวคุณเองอะค่ะ อย่าให้สิ่งใดๆรอบนอกมามีผลกระทบต่อตัวคุณมากกว่าตัวคุณเองนะคะ ความคิดของตัวเองอะค่ะ ความคิดของคุณสำคัญที่สุดค่ะ นะคะ ไม่มีอะไรสามารถที่จะมาครอบมาคลุม มาบั่นทอนจิตใจคุณได้เท่าความคิดแล้วก็เท่าตัวคุณเองแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าไหนก็เป็นกำลังใจไม่รู้จะตรงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ใครที่ตรงบ้าง ตรงในเรื่องไหนก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะทุกคน โอเคค่ะไหนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย